สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้จาก YouTube Number X Snap นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปที่คนขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้ดูจะได้เห็นภาพแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราทำคลิปใส่โลโก้ สองพันยี่สิบเอ็ด ใน TikTok ใช่ไหมครับ เป็นโลโก้ตรงรูปภาพแล้วก็เป็นเลข สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครงงขึ้นได้ดูข้างๆนะครับ ทีนี้ก็มีหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาว่าเราจะลบไอ้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยออกไปจากโปรไฟล์เราได้ยังไงใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ทำตามทีละขั้นตอนได้เลยครับ รับรองว่าไม่ยากครับ กดทีเดียวก็ออกแล้วครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่หน้า TikTok ครับ พอเปิดแอป TikTok ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ขวาล่างนะครับ ก็คือมีหรือว่าตัวเรานั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามองมาที่รูปโปรไฟล์ที่มีโลโก้ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ใช่ไหมครับ กดคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้มองไปที่ Show Badge on Profile นะครับ จริงๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าตาหรือสัญลักษณ์นั่นเองครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ เลื่อนแท็บปิดไปครับ สังเกตที่รูปโปรไฟล์นะครับ อ่ะ ก็จะไม่มี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าต้องการเปิดโชว์ก็ให้กดตรง Show Badge on Profile นะครับ ตรงนี้ on ขึ้นมาก็จะขึ้นเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทำไม่ยากนะครับ ลองดูครับ ใครอยากเอาออกก็เอาออกได้เลยครับ